สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับ วันนี้จะมารีวิว สมหวังเงินสั่งได้นะทุกคนรถแลกเงินรถผ่อนอยู่ก็ผ่อนได้นะไม่ใช่ผ่อนอยู่ผ่อนได้ ผ่อนอยู่ก็กู้ได้แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผม สำหรับสมหวังเงินสั่งได้ทำไมต้องใช้บริการนี้นะทุกคนสมหวังเงินสั่งได้เนี่ยเป็นบริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถคือรถอ่ะอยู่กับเราเราก็วิ่งได้แต่เอาทะเบียนที่เรามีไปจำนำนั่นเองอยู่ในบริษัทไฮเวย์จำกัดนะครับในเครือของธนาคารทิสโก้และอยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่มีการแบบโทรมาแบบข่มขู่โทรมาหาเพื่อนเราหรือว่าแชร์ใน Facebook หรือไม่ตามมาที่บ้านแน่นอนสบายใจได้นะครับเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายที่อยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็ไม่ได้ดอกเบี้ยแบบว่า20% ต่อวันต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยควบคุมไว้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.59% ต่อเดือนนะก็เป็นไปตามที่เงื่อนไขของบริษัทกำหนดอนุมัติไวอนุมัติไว2 ชั่วโมงหลังสมัครเรียบร้อยรู้เรื่องทันทีรถแบบไหนก็กู้ได้นะครับตั้งแต่2ล้อจนไปถึง18ล้อเลยทีเดียวแล้วก็มีบริการรับเอกสารถึงบ้านก็คือนัดรับแหละสมัครเสร็จเขาก็มาเอาเอกสารกับเรานะครับไม่เช็คเครดิตบูโรทุกคนดังนั้นสามารถอนุมัติง่ายแน่นอนนะครับได้เงินหลักแสนกันไปเลยทีเดียวเดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้นะไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับโอนไวไม่ต้องโอนเล่มอันนี้เขาบอกเลยนะครับก็คือเล่มเนี่ยอยู่กับเราแน่นอนสบายใจไม่ใช่เล่มรถอยู่กับเรานะครับแล้วไม่ต้องโอนเล่มด้วยนะทุกคนกู้ง่ายได้เกิน 100% นะครับสูงสุดเลยก็ 150% ของราคาประเมินรถยนต์ไม่ต้องมีคนค้ำสบายใจได้ไม่ต้องไปหาเพื่อนมาค้ำประกันเลยนะครับดอกเบี้ยต่ำ 0.59% ต่อเดือนรับป้ายทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศนะทุกคนอยู่ที่ไหนก็กู้ได้นะโปะปิดได้ต่างหากนะทุกคนสมมุติว่าพอเรามีเงินก้อนแล้วอยากจะปิดถูกไหมเราก็เอาเงินก้อนไปปิดได้เลยนะครับแล้วก็จบสัญญากันได้ไม่เสียค่าปรับทำไมไม่เสียค่าปรับแล้วมันดียังไงคือปกติบางที่เนี่ยคุณปิดก่อนสัญญาเช่นสัญญา12เดือนต้องจ่ายไป12เดือนใช่ไหมพอถึงเดือนที่6อยากจะปิดแล้วไม่ต้องผ่อนแล้วเพราะมีเงินก้อนมาถูกหวยไงอะไรประมาณนี้อีก6เดือนที่เหลือต้องจ่ายทุกคนถ้าเป็นที่อื่นนะเขาเรียกว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยที่ต้องมีอยู่อีก6เดือนอ่ะก็เป็นค่าปรับนู่นนี่นั่นไปแต่ที่นี่ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับทุกคนลิงก์ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ รถอะไรบ้างนี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยรถกระบะรถตู้รถเก๋งรถบรรทุกรถบิ๊กไบค์ได้ทุกรถตามสะดวกเลยนะครับไม่มีแมคโครนะทุกคนมีแต่รถที่เราใช้ขับในชีวิตประจำวันปกติของเรานะฮะผม ที่สำคัญนะครับนี่ไม่มีการโอนเล่มทะเบียนครับรับป้ายทุกจังหวัดนะครับปิดก่อนกำหนดนะไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าตัดเงินต้นได้นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันรับเงินสดทันที แล้วก็สามารถรับภายใน1ชั่วโมงหลังการอนุมัติขึ้นอยู่กับสินเชื่อนะทุกคนสมหวังเงินสั่งได้นะครับเขาบอกว่าอายุรถเนี่ยรถเก่าได้ไหมก็บอกเลยว่าอายุรถรวมระยะเวลาผ่อนเนี่ยสูงสุดไม่เกิน25ปีนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์อายุรถเนี่ยไม่เกิน12ปีถ้ารถประมาณ10ปีก็ยังเอามาผ่อนได้นะทุกคนแล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับก็เดี๋ยวมีเจ้าที่ติดต่อไปก็สามารถพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมบุคคลธรรมดาใครกู้ได้นะครับอายุ20ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน70ปีกู้ได้หรือว่าเป็นนิติบุคคลก็กู้ได้นะครับและคนกู้ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์แล้วเท่านั้นนะอย่าลืมนะต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะทุกคนระยะเวลาผ่อนกี่เดือนครับถ้าสมมุติต่ำกว่า 100,000 ก็ผ่อนประมาณ 12 ถึง 36 เดือนสมมุติ 12 เดือนก็คือ1ปีใช่ไหมเมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์อายุเท่าไหร่นะ12 ปีรวมผ่อนถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ารถ11ปีมอเตอร์ไซค์11ปีก็เอามากู้ได้ไม่เกิน 100,000 เนี่ยแล้วก็ผ่อนอีก12 เดือนสบายๆวงเงินกู้ตั้งแต่ 100,000 ขึ้นไปผ่อนตั้งแต่6เดือนจนถึง72เดือนถ้ามากกว่า 100,000 ก็เพิ่มไปอีกเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับผมเอกสารที่ใช้ได้แก่อะไรบ้างที่ต้องมีนะ1บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสลิปเงินเดือนเล่มทะเบียนตัวจริงแล้วก็มีรถให้เขาตรวจนะต้องมีรถอยู่กับตัวด้วยนะทุกคนแล้วก็สำเนากรมธรรม์อย่างน้อยประเภท3ถ้ามีนะครับถ้ามีไม่ได้บังคับนะถ้ามีก็ให้เขาดูด้วยนั่นเองประมาณนี้นะครับสำหรับสมหวังเงินสั่งได้และวิธีการสมัครทำยังไงสงสัยแล้วใช่ไหมอยากสมัครใช่ไหมลิงก์นี้ครับทุกคนไปกดที่ลิงก์นี้ได้เลยทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะก็นี่เลยครับเลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่ออีเมลจังหวัดแล้วก็วงเงินที่ต้องการแล้วก็กดสมัครเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อกลับไปเพื่อนัดรับเอกสารทำสัญญาอนุมัติต่างๆก็คุยกับเจ้าที่ให้เรียบร้อยนะครับจะให้ไปเอาเอกสารที่ไหนก็เดี๋ยวเขาส่งคนไปรับนั่นเองแล้วพออนุมัติเสร็จก็รับเงินก้อนกันไปเลยทีเดียวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะสำหรับใครที่กำลังหาเขาเรียกว่าอะไรเงินก้อนเพื่อเอาไปต่อยอดธุรกิจเพื่อเอาไปเขาเรียกว่าอะไรใช้ในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นช่องทางดีๆที่ถูกกฎหมายแล้วก็จะไม่ถูกคุกคามโดยผิดกฎหมายด้วยนะทุกคนนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story อยากให้เรารีวิวสินเชื่อตัวไหนพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย